วันนี้เราจะมาเรียนการทำขนมกันนะคะ จบหลักสูตรภายใน ห้า วันค่ะ เค้กมาตรฐานนะคะ สปันเค้กค่ะ ดูวิธีการทำนะคะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสามสุไอ้แบ่งแบ่งก็ได้ครับ มันจะได้ไม่นั่น อ่าโอเค ใช่ครับถูกต้องนั่นแหละครับ ใส่อะไรนะ โอ้เดี๋ยวเรา
สปันเค้ก ถ้าเราทำเค้กพื้นฐานได้ เราก็จะทำได้หลายอย่างเลยล่ะค่ะ
ต้นทุนพี่ก็สิบบาท
นี่เป็นเค้กส้มนะคะ อันนี้เป็นซอสน้ำส้มนะคะ ไว้ราดหน้าของสปันเค้กอะค่ะ
อยู่
เออเดี๋ยวมันหัวเดี๋ยวมันย่อย
ต้องไป
ใส่ตามสูตร
พัฒนา นี่มันแบะแซ
นี่แบะแซสองช้อนโต๊ะนะเพราะสูตรเดียวนะพี่นุ๊ก
อ่าไม่ใช่อ่า แล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
เพิ่งเพิ่ง
อะไรอะไร
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่
อะไรกันอะไร สองช้อนโต๊ะ พอยังฮะ อาจารย์จะใส่น้ำ
อ๋อเอาช้อนจุ่มน้ำ ลองใหม่ วิธีช่างแบะแซ อ่ะมันก็จะดีขึ้นไหมไม่ดี แสดงว่าต้องใส่นี่ใส่นี้นะใส่นี่นะต้องใส่ไปในนี้แล้วก็เอาขึ้นมาอะไรให้มันหลุดแล้วอุ้ย
อุ๊ย จบเลยอ่ะอาจารย์
ซอสราดหน้าของเค้กทำได้หลายอย่างนะคะ ชาไทย ชาเขียว รสส้ม ได้หมดค่ะ อันนี้เรากำลังจะทำเค้กมะพร้าวนะคะ
เบาๆไอ้ตัวนี้ต้องเอาใจมัน
ไม่ มึงอะใส่เบาๆมึงอะใส่เบา
ต้องเอาใจหน่อยมันเบา
ๆวันนี้น่าจะกลับ
เราก็นำมาอบนะคะด้วยไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ น่าทานไหมคะ
เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มจะใกล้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 
อาจารย์วินและอาจารย์ต้องนะคะ เป็นผู้สอนในคลาสเบเกอรี่ของเรานะคะ ถ้าสนใจสมัครเรียนกับอาจารย์ทั้งสองท่านนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์สอนดีมากค่ะ
เขาเรียกขวางขวางเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ จะได้ยกลงได้เลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เริ่มเป็นสายละ
แปด เก้าสิบ
จากนี้ไปประมาณไม่เกินหนึ่งนาที
สอง
ใช้ไฟอะไรนะอาจารย์
ครับ ไฟ
ทีแรกแรงก่อน
จริงๆใช้ไฟกลางแหละ
แปด
ถ้าเป็นไฟฟู่ธรรมดาเตาแก๊สอะไรเงี้ยไฟกลาง <laughs> นี่มันต้องใช้ไฟ
เก้า สอง สาม
แรงแล้วก็ค่อยๆ
สี่
drop ลง
ห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
อ่าพอเริ่มเป็นสายก็นับ
สามสี่
ไม่
ไปประมาณไม่เกินนาที
เวลาคนแล้วมันเป็นสาย
สามหก เจ็ด
เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสายตะกร้อเวลาเราคนจะเริ่มเป็นสายเราเห็นเนี่ย
แปด เก้า สิบสอง
ก็จะเป็นสายไหมแล้วอะ
สาม สี่ห้า สี่หก แปดเก้า
สามทุ่มนะ
ห้าสิบ ไม่นับแล้ว
ได้แล้วมั้งจานเหนียว
ก็ประมาณหนึ่งแล้วนี่มันนี่มันกิโลเนี่ย
อุ้ยจานมันได้สิเราต้องทำ
ใช่นี่มันกิโลนึง
ใส่เลยปะ
อ่ะพอแล้วครับลงมาเลยลงมาเลยครับอ่าเราก็ใส่เดี๋ยวรอให้อุ่นแป๊บนึงเดี๋ยวนี่จะเสีย
เอาลงไหม
อ่าเราคนก่อนคนให้มันเย็นนะครับคนให้มันเย็น ไม่ต้องกด
ปาดปาดปาดเอามือปาดดู เอาไปเลยพี่เกด ขอสองอันนะคะ
เลยนะแล้วแต่เราเลย
เติมให้หน่อยครับ ไม่เดี๋ยวเติมอันนี้เดี๋ยวไปเทฝั่งโน้น
เค้กมะพร้าวอ่อนน่าทานไหมคะ ขนมต่อไปเป็นคุกกี้เนยสดค่ะ
ไหนตรงไหนนมอยู่ไหนผมทำไมผมมองไม่เห็น
ในคลาสเรียนของพวกเราสนุกกันมากค่ะ แซวกันไปแซวกันมา แต่ทำขนมออกมาได้อร่อยนะคะ
เหนียวนะเหนียว
ออกก็ได้
ไม่รู้แต่เขาเขาจะใส่ไว้
อ๋อนี่
ดูว่ายังไงถึงใส่แป้ง
ก็ คือคนไม่ให้มันให้ไข่มันแบบเข้ากันแล้วอ่ะมันไม่เห็น
ตัดอันนี้ทิ้งเลย อ่า ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะอันนี้ก่อน
อันนี้ด้วยเนาะ
ด้วย
จานใหม่ที
อุ้ยสวย
ใจผ่าน
บีบจากบนบีบจากบน เฮ้ยเราตัดหรือยังอ่ะตัดแล้วนะ
บีบกดลงไป กดลงไป กดลงไป กดลงไปตรงกลาง
จู
อ่า แล้วแต่ใครถนัดไงเนาะ
ทำไมมันเป็นแป๊ะแต่
เราก็ได้ฝึกบีบคุกกี้กันนะคะ สนุกสนานกันมากค่ะ บีบดอกคุกกี้กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปอบนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ มาถึงคราวการทำ Magaron กันแล้วนะคะ ส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ นำไข่ขาวสี่ฟองนะคะ ผสมกับน้ำตาลนะคะ ตีให้ขึ้นนะคะ จากนั้นก็นำแป้งอัลมอนด์บดนะคะ ผสมกับไอซิ่งนะคะ แล้วก็นำไปอบนะคะให้แห้ง
ความร้อนออก
ไม่ ตู้มันเดี้ยงตู้มันเดี้ยง โอ้ มันแห้งแล้วล่ะเพราะว่าตู้มันค่อนข้างยังไม่รู้อุณหภูมิ ดูดูนะครับมันแล้วแต่ตู้ด้วยนะต้องระวังนะครับ พยายามเอางี้นะถ้าตู้มันมีไฟบนไฟล่างก็เปิดไฟ
ตู้ไหนที่นั่ง
เมื่ออบแห้งดีแล้ว เราก็นำส่วนผสมมาผสมกับไข่ขาวที่เราตีเอาไว้นะคะ แล้วก็ตะล่อมให้เร็วนะคะ ให้ไวนะคะ
เร็วและแรงไปเลย
เร็วและแรงเร็ว
ใช่เร็วและแรงตะล่อมเร็วและแรงนะตะล่อมนะไม่ใช่คน เอาไปไปเร็วไปไปอ่ะ
จากนั้นเราหยดสีลงไปสองสามหยดนะคะ อย่าหยดเยอะนะคะ แต่ให้ดีควรจะใส่เป็นสีผงนะคะ จะดีที่สุดค่ะ
ตะล่อมเร็วและแรงให้มันเข้ากันให้ได้นะ
กระดาษที่เราวางไว้กับถาด เราก็วาดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็หยอดลงไปในวงกลมค่ะ อย่าหยอดเยอะนะคะ
อ่ามาใครอ่ะ อ่ามาตรงกลางแล้วก็วนขึ้นชึบ บีบตรงกลาง อ่ะ บีบตรงกลางไปเฉยไม่ต้องไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับบีบไป ตัดวนวนปุ๊บตัดขึ้นใช่ แตะไว้แตะไว้แตะไว้แล้วก็หมุนเป็นวงกลมแล้วตัดขึ้นชึบ วนเลยครับวนตัดเลยวนตัด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก มามาอันมาบีบเร็ว พี่หนึ่งไงยังไม่ได้ทำเลย
ขั้นตอนการทำไส้นะคะ เราจะทำไส้สตรอเบอรี่อะค่ะ
มาเดี๋ยวมันคนละสี เก่งอยากเคลียร์ดิวนดิ อะไรเคลียร์ทำ
ต่อมาเราจะทำเค้กกล้วยหอมนะคะ
ใจเย็นเลย
ตีรอบเร็วสุดไปเลยนะครับให้มัน ฟูเลยครับ คือจะฟูเลยอ่ะประมาณหกถึงแปดนาทีเลยนะครับ จะตีฟู ร่อนเลยก็ได้ อะไรเจอ อ๋อ เจออะไร เมื่อวานเป็นไงเอ่ยมีไม่จบ
ห้าสามหนึ่ง
หงุดหงิดมากเลย
ไม่มันเหมือนกับเอาตัวสองตัวใหม่เข้าไปลองกัน พอสามเซตสามสิบสี่ก็เอาตัวจริงไปแม่งเลยเซตสี่ที่ยี่สิบห้าเก้า ตัว เหมือนคล้ายที่ทำเค้กป่ะอ่าอ่า
คือทำเค้กอะตอนตีไข่ตีไม่นานตีแค่มันเข้ากันใช่ไหมแล้วก็ใส่แป้งก็ตีใช่ไหมแต่เนี้ยจะตีจนมันฟูเลย
ได้ ตีฟูเลย เนี่ยแหละคือเคล็ดลับ คือถ้าไอ้เตรียมอุปกรณ์เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้
แท้คือเราเราละลายจากผงมาเป็นมะนาวใหม่
แล้วจริงๆไม่ใช้แทนไม่มะนาว
เหมือนกัน ก็เหมือนกันไม่ดีมันก็คือมะนาวจริงแค่มันทำเป็นผงไว้แล้วพอเราเสร็จก็ไปละลายน้ำกิน สองสูตรเท่าไหร่สองช้อนชาเนาะ โอเค
แล้ว เราบีบจากลูกเลยได้ไหม
ได้
หมายถึงว่าเวลาเราเอาผงมาละลายได้ ได้แล้วเวลาเอาผงมันต้องใส่กี่ช้อน
ไปได้ ก็
ลูกสามก็ไม่ถึงแล้ว
ก็ช้อนช้อนหนึ่งของมะนาวผงอะเท่ากับมะนาวสามลูกอะ
ช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา ไม่หรอก แต่ที่อย่างเงี้ย แต่ถ้าจะชัวร์นะ
ก็เราทำให้กะว่าเราตักได้สองช้อนชาก็พอสมมติเราทำสองสูตรใช่ไหมก็กะว่าได้น้ำมาสองช้อนชา ได้อะ
ได้แล้ว มันจะข้นด้วยไงถ้านวดแล้วมันจะเกิดอาการข้นๆหน่อยไง
แต่เราชอบที่ใช้เครื่องตีอ่ะ
แล้วเป็นไปได้จับเวลาเลยจะได้ชัวร์ๆก็คือ
เจ็ดนาที
เจ็ดแปดนาทีเลย
แปดนาทีเลย
กินสดได้ไหมกินสด
ไม่ต้องเกลือ เรื่องอยู่
ขั้นตอนการบดกล้วยหอมนะคะบดให้ละเอียดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปผสมกับแป้งที่เราทำแล้วอะค่ะ
นะให้แปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ใส่แป้ง
รอยังรอแล้ว
แล้วกินกล้วยเลย
แป้งใส่
อาจารย์
ก็เอาเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำ ตีความเร็วต่ำให้มันให้มันเข้ากัน
แค่เข้ากัน
ไม่ต้องตีแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวที่ตีฟูไว้มันจะยุบหมดนะครับเราตีด้วยความเร็วต่ำให้แป้งมันเข้ากันเฉยๆสักเบอร์สองเบอร์สามไม่เกินนี้หรอก
อีจะตีได้เลย ความเร็วต่ำนี่ต้องอีทเลย
ก็ดูให้มันเข้ากันไม่ให้แป้งมันแบบมี ประมาณความเร็วความเร็วกลางๆเงี้ย ไม่ได้กลางมันมันมันไม่ได้สูงมาก นะครับอ่าเบอร์สองไว้เบอร์สองเร็วสามไม่เร็วไป
ให้มันเข้ากันให้มันเข้ากัน ก็ตีใส่ ถ้วย
ระวังนะถ้าแหย่แบบผมนี่ต้องระวังนะเพราะตัวตีมันจะโดนไม้แล้วนะต้องแบบว่าต้อง ต้องต้องแบบระวังระวังดีๆอ่ะ
แล้วโดนแล้วมัน
แต่ถ้าหยุดก็หยุดก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะ
ถ้าโดนแล้วมันเป็นไงอ่ะ
มันจะตีไม้ก็ดึงไปด้วย
อ๋อ ฟันไม้ตายเลย
กล้วยอ๋อกล้วยอีก
อันนี้นะคะกล้วยกล้วย
ต้องหยุดก่อน
หยุดเครื่องก่อนเดี๋ยวมันจะโดน
พอไว้ก่อนเดี๋ยวเราบดต่อเนาะเผื่อมันได้ทำต่อ
แล้วเราก็ก็ตีอีกรอบหนึ่งด้วยความเร็วต่ำเหมือนเดิม
ความเร็วต่ำเหมือนกันต้องเสา
ให้มัน ทำให้กล้วยหอมมันมันเป็นรอยแตก
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใส่มะนาวมันจะไม่แตก
ไม่ไม่นี่แต่แต่ตักลงไปพร้อมกับกล้วยไปเลยก่อนที่จะ
โอ้ยยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ มะนาวกี่ช้อนสองช้อน
ช้อน
คุณใส่ถุงดีกว่าไหมอาจารย์เผื่อบางคนบีบแล้วเปลือก
มันยังไม่สุกเดี๋ยวท้องเสีย
ชิม
นี่ดูลักษณะ
อาจารย์ก็กล้าชิมอาจารย์ก็กล้าให้ชิม
หมดนะเดี๋ยวไม่เหลือพอคนกินนะ ให้มันข้นแบบนี้กล้าชิมก็กล้าให้ชิม
อันนี้คือสุก
หมดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วล้าง
ไม่ต้องล้างเดี๋ยวตีต่อ
ไม่ต้องล้างแค่เก็บไว้ก่อน
อ่าไปใส่พิมพ์เลย เอาเอาเอาถ้วยเหล็ก
ทำบานาน่านะคะ เค้กกล้วยหอมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาเรียนตรงนี้นะคะ เค้กกล้วยหอม
คือเราไม่ต้องการหน้าอยู่แล้วไงมันให้มันฟูไปเลย
ดูน่าทานไหมคะ เราก็ได้เค้กกล้วยหอมออกมาสวยเลยนะคะ
อันนี้เป็นอันที่เราทำกันนะคะเนี่ยมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์น่ารักตุ๊กตาปั้นให้เออ
นี่ละครสอนที่ที่ละครสอนว่าทำมิกกี้เมาส์ต้องทำยังไงเพราะตอนแรกอะคิดไม่ได้ว่าจะต้องสามอัน
คนนี้ปั้นคนนี้ปั้นคนนี้ปั้น เอ อ อ่าฮะบอกสามอันเนี่ยปั้นสองก้อนลองดูดิมันจะละลาย เรามากินกันนะคะ
และนี่คือเบเกอรี่ทั้งหลายที่เราเรียนกันมาภายใน ห้า วันนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ช็อกโกแลตบราวนี่ คุกกี้ เค้กมะพร้าว นะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เค้กส้ม สปันเค้ก เค้กกล้วยหอม เค้กมะพร้าว ชิฟฟ่อน คุกกี้ และก็เพื่อนๆนะคะ ที่ได้มาเรียนด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามช่อง Pamelo Insider นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ